ขวด 100 เด้
ว่าไง
หลายกว่านั้นอีก
โอ้ เขาเจ้าหว่านแห มาเบิ่งเขาเจ้าหว่านแห นี่ มาเบิ่งเขาเจ้าหว่านแห
ใกล้เพิ่นนั่นน่ะ มันทางแหมันด้วยน่ะ ทางแห คุกหัวคุกลงไปแล้วเกิดแหเพิ่น
เดี๋ยว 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 คุ้นๆ หาปูหาปลา โอ้ มีแต่หอย นี่น่ะ น้องเขาหว่านแห โอ้ย สุดยอด จะลงอาบเหรอวะ วันนี้เรามาอีกแล้ว เรามาเล่นน้ำ หาปลาด้วย เปีย ปาด ถ่ายปลาเลยจ้ะ พี่นะ ปาดได้หลายเอาวะ สุดยอด ถุงนึงมันถุงอิหยังอ่ะ
แล้วสิให้ขวดหน่อยหนึ่ง
บ่มีแล้ว
เอาเจ้าท่ายุติ
หลานไปเอา
โอ้ย
ปวดหัวว่ะ
เงือดไหลในวันเต้าไทย
ตากแดดปวดหัวว่ะ
คันเขียวแห้ง
คือพ่อตะกี้ เขาบอกมันเข้ากันคักแล้วก็หมู
ลูกน้องกูได้
ใส่วิดีโอแม่
เอาหมูลูกน้องกูได้
แต่ลูกพี่โอ้ถามมาแต่ลูกพี่โอ้มัน เดี๋ยวไปบ้านเอาปลามากัด
เออ หมูวัดมื้อนั้นหลานมึงบ่เถือบวช
เออ
มันทักกูอยู่
ลูกชายตัว
ฮะ
ลูกชายคักๆนี่ล่ะ
ลูกชายไปไหน
โอ้
นี่
ลูกชายมึงอ่ะ
เออ เรียนอยู่กระแส
มันทักมันบ่ยกมือไหว้
เสียว
มันสัวคือพรเถอะ
เสียว
ฮะ
ลงคลิปด้วยเสียว
มันบ่ฮู้เลยมันเอิ้น
เฮ้ย
พ่อใหญ่โอพ่อใหญ่โออยู่อะเออ
เอาลิ้นเราให้นะ
โอ้เราบ่กิน
โอ้โห
เราบ่กินเราบ่กิน
เราบ่กินเนี่ย
เราบ่กินเราบ่กิน
โอ้สาวน้ำไวๆบ่ สาวน้ำไวๆอยู่
เจ้าจะเฮ็ดคือมื้อนั้นนะ ข่อยด่าเลยนะ
เออ
เนี่ยจมแม่ ปาดโธ่ไปงานกินเหล้าว่าซั่นว่า ผิด เลือกค่าแค่
เออเออเออแว่
อุตส่าห์ตัวบ่มิดเนาะ ถ่ายเอาเบิด เห็นเบิดเนาะโอ้ย
มันได้ใจดีว่ะ
เจ้าอย่าเฮ็ดไปทั่วเด้อ
มัน
อ้าย
ปาดข้อไปตาย
ได้ ให้เวลาทั้งหมดเนี่ย5 โมง
เออ5 โมง จะ5 โมงไงเนี่ย
กล้าไปผู้เดียวกับไปรถ
ว่า5 โมงไอ้
ไม่เพิ่นมา
ตำรวจ เอาต้องมาเอาถุงเขา
ข้าวรถไปบ้านผม
นะ
ข้าไปบ้านผม
ตอนก่อนนี่
ไหนอยู่ไหนนี่
ปลาลูกข้างหลัง
ไปยางไปแล้วมั้ง ยางไปปลาแล้ว กูไปเอาอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมาแม่มาแม่มองแต่เราอยู่หันละ
การผ่านเจอเนี่ยเอ๊ะตาย
เออพวกมึงหาเนี่ย ให้กูได้ด่า คลิปกับบ่ทาย โอ้จำได้แล้ว หมองนี้มันเป็นหม่องน้าแม่หนูแต่เนี่ย โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
คือหูจัก
หูจัก น้าแม่หมู พี่น้องพี่น้องคอยละอยู่เนี่ย
ว่าซ่าน
อีหลีขอยบ่ได้โม้ น้าพี่น้องคอยอยู่เนี่ย ถอนเขาจนเขาหาย
โอ้ตายกู
ผู้ใดผัก
ฮะ เฮ้ย
เจ้าได้ลิ้นหล่อเพิ่นบ่
ลิ้นแล้ว
เออ สนอ
ลิ้นหล่อเพิ่นแล้ว
สนอสกลเออเดี๋ยวถ่าข่อยเนี่ย ขออนุญาตอีปิง ดึกบ่ ดูนะครับ ลงทุนขนาดไหนครับหาปลาเนี่ย เห็นบ่เจ้าก็ได้ พวกข่อย มาเฮ็ดคลิปแต่ละเที่ยเนี่ย ลำบากลำบน โอ้ย เออ ขี้ดินโอ้ หมองแม่บอกว่าห้ามเลยเนี่ย หมองแม่บอก
แต่ว่าโทรศัพท์เพิ่นก็จะได้จมน้ำหัว ย่างครับนี่ย่างมาบ่ได้ทีเดียวนี่
บ่ได้
โทรศัพท์อยู่หั่นนะ
ครับผม โทรศัพท์เลยจมน้ำ
เอาตัวใหญ่เด้อ ตัวน้อยกินบ่เป็นเด้อ เนี่ยมันเสียซื่อเด้อ บอกว่าฮู้จักบักโอ อยากอายเขา อุตส่าห์หอบลูกน้องมาได้เนี่ย ลูกน้องแต่ละคนนี่ เรียกตัวยาก ปานนักฟุตบอล
ถ้าเล่นน้ำนี่ บ่ได้เนาะ ดึงบ่หอยก็ได้วะ
นี่แหละน้ำใสครับ น้ำใสใจจริง
เฮ้ย เบิ่งตัวหอย
ข่อยมีหอยแล้ว
นี่ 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 เฮ้ย